สวัสดีครับ คลิปนี้ไอจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟน ห้าจี กันนะครับ หลายๆ คนเนี่ยก็คงนึกภาพออกว่าสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ขายในไทยตอนนี้และเป็นการนำเข้าจากแบรนด์โดยตรงเนี่ยราคาค่อนข้างสูง ต้องมีเงินประมาณ สองหมื่น ขึ้น สามหมื่น ขึ้น ถึงจะไปทดลองใช้งานเจ้ามือถือ ห้าจี ได้เนาะ แต่ว่าในวันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ไม่ว่าใครก็สามารถไปลองจับต้องได้ เพราะว่ามีราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เจ้าสมาร์ทโฟนตัวนั้นที่เราพูดถึงอยู่ก็คือเจ้านี่เลย Huawei Nova 7 SE ครับสำหรับเจ้า Huawei Nova 7 SE ตัวนี้มันมีอะไรที่เด็ดนอกเหนือจากการใช้ ห้าจี บ้างใช่ไหม วันนี้เราจะพาไปชมกันครับ Huawei Nova 7 SE เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน และมาพร้อมกับ ห้าจี ใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรออัปเดตนะฮะ ใส่ซิมปุ๊บ ซิมมีโปรใช้งานได้ทันทีสำหรับหน้าจอของเจ้า Huawei Nova 7 SE นะครับ เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ไม่ใช่ โอ แอล อี ดี เนอะแล้วก็มีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี รองรับการรับชมแบบ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครที่ต้องการจอใหญ่ๆเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยเพราะว่ามีหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วถือมือเดียวได้อย่างสบายๆ ขนาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็สีสันที่คมชัดสดใสอย่างแน่นอน Full เอช ดี เลยนะ ไม่ใช่ เอช ดี อ่ะ ต่อมาเลยก็คือพอร์ตต่างๆของเจ้า Huawei Nova 7 SE นะครับ ก็มาพร้อมกับ Audio Jack สามจุดห้า สายฟังเพลงชอบแหละ ต่อมาพอร์ต Type C สำหรับการชาร์จของเจ้า Huawei Nova 7 SE ตัวนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลาง ห้าจี ที่มาพร้อมกับระบบการชาร์จไฟได้ไวสุดคือ สี่สิบ วัตต์ สำหรับการชาร์จไฟ สี่สิบ วัตต์เนี่ยใน สามสิบ นาทีจากแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เราจะได้แบตเตอรี่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คือเวลาเราจะเสียบชาร์จไปอาบน้ำเราต้องออกไปข้างนอกต่อเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวว่าแบตมันจะไม่พอ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยแป๊บเดียวก็ชาร์จได้แบตเกือบเต็มละ ถือว่าเป็นอะไรที่ไวมากๆ ใครหามือถือที่ชาร์จไวราคาไม่แพง Huawei Nova 7 SE ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย ในส่วนของวัสดุตัวเครื่องนะครับ จากเท่าที่ผมลองจับลองสัมผัส ลองดูทั้งความเย็นความร้อนมา เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนกล้องของเจ้า Huawei Nova 7 SE กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลเนอะซึ่งสามารถถ่ายมุมกว้างได้อย่างสบายๆ เก็บได้ครบแก๊งเลย ส่วนเรื่องของกล้องหลังนะครับ กล้องหลังของเจ้า Huawei Nova 7 SE ตัวเนี้ยมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดสูงสุดตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงเนี่ยจะมีค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนกล้องตัวต่อมาจะเป็นกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้จะมีรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ เนาะ ส่วนกล้องอีก สอง ตัวเนี่ยจะเป็นกล้อง macro สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็กล้องวัดระยะ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เช่นเดียวกัน ซึ่งการถ่ายภาพของเจ้า Huawei Nova 7 SE ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ภาพที่ได้ของเจ้า Huawei Nova 7 SE สำหรับภาพเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก Ultra Wide ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลย ส่วนกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลเนี่ยผมคิดว่า สอง ล้านพิกเซลมันน้อยไปนะ ถ้าได้สัก ห้า ล้านเงี้ยมันน่าจะดีกว่านี้ ส่วนกล้องวัดระยะนะครับสำหรับการถ่าย Portrait เนี่ย Huawei Nova 7SE ผมคิดว่ามันตัดขอบได้เนียนเลย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายระยะไกลถ่ายระยะใกล้ของตัวบุคคลเนาะส่วนฟีเจอร์กล้องของเจ้า Huawei Nova 7SE เนี่ยก็ได้มาแบบระดับเรือธงเลย มี dual view ด้วย คือเราสามารถใช้กล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าในการถ่ายพร้อมกันได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ สอง มุมในการถ่ายกล้องหลังเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็สามารถใช้กล้อง ultra wide หนึ่งตัว แล้วก็กล้องหลักอีก หนึ่งตัวในการถ่ายวิดีโอพร้อมกันได้เช่นกัน ซึ่งการถ่ายวิดีโอด้วย dual view นะครับ ในการซูมเนี่ยก็จะใช้เป็นกล้องหลักนะครับ สามารถซูมไกลได้สูงสุดถึง หก เท่าเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายภาพทั่วไปเนาะ เจ้า Huawei Nova 7SE เนี่ยสามารถซูมดิจิตอลได้ไกลสุดคือ สิบ เท่าสำหรับการซูมดิจิตอล สิบ เท่าเนี่ย หกสิบสี่ ล้านพิกเซลถือว่าทงออกมาได้คมชัดในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าเกิดใครหามือถือราคาประหยัดประหยัดไปถ่ายรูป เจ้า Huawei Nova 7SE เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญ Huawei สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เขาเน้นกล้องด้วยแหละ พอในราคาที่ไม่ถึง หมื่นห้าพัน บาท เขาก็ทำกล้องออกมาได้ดีเลย ในเรื่องของแบตเตอรี่เจ้า Huawei Nova 7SE เป็นอะไรที่เราไม่ต้องพะวงเลย แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ กับ เอส โอ ซี ที่ให้มาเป็น Kirin แปดสองศูนย์ 5G ก็ไม่ได้ใช้พลังงานมากจนเกินไปนะครับ สามารถใช้งานได้หนึ่งวันได้อย่างสบายๆ ในด้านการทำงานของเจ้า Huawei Nova 7SE นะเป็น Android สิบ ครอบทับด้วย emui สิบจุดหนึ่ง เป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบเดียวกับที่ใช้ใน flagship ของ Huawei แล้วก็ ในแท็บเล็ตของทาง Huawei เขาเลยนะครับ โดยข้อดีของเจ้า Huawei Nova 7SE ตัวเนี้ยเขามีแรมมาให้เราถึง แปด กิก ไม่ว่าเราจะใช้งานแอปหลาย ๆ แอป มันก็ไม่ต้องกลัวว่าแอปมันจะเด้งเวลาเราสลับแอปไปมาเนะ ใช้งานได้อย่างลื่นไหลสบาย ๆ เต็มที่สะใจอย่างแน่นอน แรม แปด กิกนี้เยอะมาก ปกติตัวผมเองเนี่ยใช้มือถือจะมีแรมอยู่ที่ประมาณ สี่ กิก หก กิก พอมาใช้แรม แปด กิกในระดับกลางเนี้ยถือว่า รวดเร็วทันใจอย่างแน่นอนครับ สำหรับการเล่นเกมด้วยเจ้า Huawei Nova 7SE นะ มันมาพร้อมกับ Kirin แปดสองศูนย์ 5G ใช่ไหม การเล่นเกมด้วย Kirin แปดสองศูนย์ 5G เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเล่นได้แค่ไม่เกิน สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ของการเล่นเกมในแต่ละเกม ก็เล่นได้แหละ Asphalt ไนน์ เล่นได้ พับ จี เล่นได้ อาร์ โอ วี เล่นได้ แต่ปัญหาของการเล่นด้วย Huawei Nova 7SE ก็คือ การลงแอปเหมือนเดิม การลงแอปด้วย Huawei Nova 7SE เนี่ยก็ลงผ่าน Petal Search ก็คือมันเป็นหนึ่ง tool ของทาง Huawei ที่เขาออกแบบมาให้เราไปเข้าแอป Search เพื่อหาแอปที่เราต้องการใช้ พอเราเจอแอปที่เราจะใช้เนี่ย มันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดผ่าน เว็บไซต์สำหรับดาวน์โหลด เอ พี เค มาติดตั้งนั่นแหละครับ ซึ่งก็ถามว่ามันง่ายไหมต่อการใช้งาน ก็ในเบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ถือว่ามันก็ทำให้คนใช้ Huawei ลงแอปได้ง่ายขึ้นนะ ส่วนบริการของ Google เนี่ย พอมี Petal Search สามารถไปลงแอปพวกนั้นได้ไหมก็ลงไม่ได้นะครับ ก็ยังคงใช้งาน Google ผ่านเบราว์เซอร์ผ่านเว็บแอปอยู่ดี หรือว่าบางแอปเนี่ยทางหัวเว่ยเขาก็ให้เราไปใช้ผ่านเป็นเว็บแอปแทน ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเจ้า Huawei Nova 7SE ตัวนี้มันจะเป็นยังไงใช้งานดีขนาดไหน ก็ไปทดลองได้ตามร้านช็อปของ Huawei Store ได้เลย แล้วคุณจะตัดสินใจได้เองว่ามันใช้งานได้ตอบโจทย์คุณหรือเปล่า โอเคครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปการรีวิว Huawei Nova 7SE ไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้มีความสุข YouTube ครับ บ๊ายบายครับ